สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เวลา 18:31 น.นะครับ ขณะนี้ผมก็ออกมาเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ แล้วก็จะ พูดเล่าประสบการณ์ ต่างๆที่เราได้ไปแคมปิ้งมาด้วย ถ้ามี เสียงรถวิ่งอะไรก็ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้นำเอาภาพต่างๆนะครับ ที่เราได้เดินทางในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อย่างในภาพนี้ก็เป็นหลวงพระบางนะครับ เราก็ไปที่หลวงพระบางนะครับ ก็ขึ้นไปบนวัด นะครับ อยู่บน ภูเขานะครับ แล้วก็ถ่ายภาพมานะครับ เป็นแม่น้ำ นะครับ อันนี้ก็ภาพชุดต่อมานี่ก็เราก็ไป แคมปิ้ง นอน บ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ที่ ภูผาหมอก น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็ค่าบริการในการจอดนอนนะครับ เราก็ จ่ายไปคนละ150 บาทนะครับ มีห้องน้ำ2 ห้อง ห้องอาบน้ำ1 ห้อง มีน้ำอุ่นทั้ง3 ห้องเลยนะครับ วิวทิวทัศน์นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีจุดให้ต่อสายไฟ มีน้ำให้ใช้ ดีเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของ เจ้าของรีสอร์ทนี่ก็ใจดีมากนะครับ เส้นทางการไปก็ไม่ลำบากนะครับ เลี้ยวเข้าจะ ปากหมุดไปเลยนะครับภูผาหมอก น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับผม ก็ เพจใน Facebook ก็มีนะครับ ลองโทรไปสอบถาม ติดต่อดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีบ้าน เป็นสามเหลี่ยมอีก2หลังนะครับ บ้านเป็นตู้คอนเทนเนอร์อีก2หลังนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ต่อคืนนะครับ ต่อห้อง นะครับ อันนี้ เพราะว่าล่าสุดนี่เราไป อย่างผมนี่ ก็นอน ในบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เรา ทีมงานเราที่ไปด้วยกัน อีกคันหนึ่งเขาก็นอนบ้านพัก นะครับ บ้านพักตู้คอนเทนเนอร์ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีการไปเที่ยวเนี่ย ก็ไปหลายๆคนนี้ก็ดี นะครับ แต่ก็นานๆครั้งนะครับ ก็จะได้มี เพื่อนหรือญาติพี่น้อง หรือครอบครัวไปด้วยอย่างนี้นะครับผม ก็ถือว่า เปลี่ยนบรรยากาศได้ดีนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ ที่น้ำหนาว น้ำหนาวนี่เราไปกางบ้านมันน้อย บนรถนี่ ที่ตรงไร่ภูผาหมอกนี่2ครั้งแล้วนะครับ2ครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วเราก็ไปกางที่ ไร่อินทนิน อีกคืนหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนนู้น ไร่อินทนินน้ำหนาวนี่อยู่ติด เส้นทางเลยนะครับ ก็ ราคา ก็เท่ากัน 150 บาท มีไฟฟ้ามีห้องน้ำให้ใช้ นะครับ ผมว่าแถวนี้เขาจะเน้น ให้พักเป็นบ้านนั่นแหละ หรือเป็นรีสอร์ท แล้วแต่เขาจะมีที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ เราก็ไปใช้บริการเขา นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า เราอาจจะเข้าไปถามก่อนก็ได้ ในหลายๆพื้นที่นะครับ ถ้าเขาให้นอนก็นอนเพราะฉะนั้น อาจจะไปถึงให้เร็วหน่อยเนาะสัก บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามหรือช่วงกลางวันนี้ก็ดีนะครับ การไปถึงที่หมายก่อน หมายถึงจุดที่เราไม่เคยไปนะครับ เราเห็นสวยๆเขาทำเป็น บ้านพักบ้านเช่าเขาอาจจะไม่ได้ติดป้ายว่า เป็นลานกางเต็นท์หรือแคมปิ้ง ก็ใช้วิธีการเข้าไปถามได้นะครับ บางทีเขาก็อาจจะไม่เน้นลูกค้าประเภทเรา แต่เขาก็ ให้เราจอดนอนได้ นะครับ หรือแคมปิ้งได้ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว นะครับ เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ไปนอนที่ ไร่อคินน้ำหนาวนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ได้ พักผ่อนหย่อนใจ ในส่วนนี้ก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับ ไร่อคินนี้ก็ดีคนละ150 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไร่อคินนี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ ไร่อคินนี่จะไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ แต่วิว top นี่จะสวย สำหรับท่านที่กางเต็นท์พื้นนี่ ไร่อคินนี่ก็ สวยนะครับ ภูผาหมอกนี่ก็ วิวสวยเหมือนกันนะครับ วิวเห็นภูเขา ทะเลหมอกสวยเหมือนกันนะครับ เราก็ชอบอยู่นะครับ ประทับใจอยู่นะครับ ส่วนน้ำหนาวเองนี่ก็มี น้ำตก หลายจุดนะครับ ที่อยู่ไม่ไกล จากโซนที่เรากางเต็นท์น้ำตกตาดใหญ่ น้ำตกตาดทิศมี น้ำตกตาดฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีแคนยอนน้ำหนาวนะครับ ผาคิงคอง เนี่ยครับ ก็เป็นจุดที่ สามารถที่จะไปชมวิวทิวทัศน์ได้ พูดง่ายๆว่าก็พอมีแหล่งท่องเที่ยว มีน้ำตกมีอะไรให้เล่นก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับประเด็นต่อไปนะครับ จากในภาพนี้ก็ ในภาพนี้จะเป็นที่ ภูตะวันแคมป์นะครับ ภูตะวันแคมป์นี่จะอยู่ที่ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็ไปกาง นะครับ ภูตะวันแคมป์เขื่อนอุบลรัตน์นี่คนละ100 บาทนะครับ คนละ100 บาท มีไฟฟ้า ให้ใช้ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ มีถ่าน เตาให้ใช้งานด้วย มีน้ำแข็งให้ฟรีด้วยนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพง นะครับ เราไป2 คนก็จ่ายแค่200 บาท นะครับ อาหารการกินนี่ก็แล้วแต่เรา จะจัดเตรียมไปนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ภูตะวันหรือว่า ในภาพนี่ดูไม่ชัด ภูตะวัน หรือนาท่อนแคมป์วิวนี่ โอ้ขออภัยครับในภาพนี้เป็นนาท่อนแคมป์วิวนะครับ ขออภัยครับ ในภาพนี้คือนาท่อนแคมป์วิว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย นะครับ ที่ นาท่อนแคมป์วิวนี่ค่าบริการคนละ150 บาทนะครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่รับ walk in ด้วยนะครับ ต้องจองไป ในเพจเขาแล้วก็จ่ายเงินโอนเงินให้เรียบร้อย ค่าบริการก็คนละ150 บาท นะครับ ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ มีห้องน้ำเพราะว่ามันอยู่บน ภูเขาเลยนะครับแต่วิวสวยเหมือนกัน วิวสวยครับผม ผมมองว่าสำหรับนักแคมปิ้งนี่มันก็ต้องไปสัมผัส หลายๆจุดนะครับ มัน ถึงแม้ว่าจะมีวิว ทิวทัศน์นะ มันก็มีความแตกต่างกันนะ เราเองก็ยังไม่ถึงขั้นว่าจะ เลิกไปนะครับเพราะว่าแต่ละจุดมันก็ มีความสวยงามในแบบของเขาเอง นะครับผมว่าอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องไปหลายๆที่ รู้สึกว่าการไป หลายๆที่นี่ยังเป็นเรื่องที่มีความสุขนะครับได้เห็น พื้นที่ต่างๆเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็รู้สึกว่าการได้ไปสักครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับ ครับผมประเด็นต่อไป นะครับสำหรับบ้านนอนบนรถของเรา ตอนนี้ก็ใช้งานมาได้1 ปี กับอีกครึ่งเดือนแล้วนะครับ ปีแรกนี้ ผมก็ไปนอนมาได้50 คืนนะครับ แล้วก็ เข้าปีที่2ครึ่งเดือนแรกนี่ ก็ได้มาอีก4 คืนละนะครับ ก็คิดถ้าคิดง่ายๆนะ ก็เดือนหนึ่งก็4 คืนนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับกับการที่เราได้ไป แคมปิ้ง นะครับ ถือว่าเต็มที่นะสำหรับผมนะ4 คืนต่อเดือนก็คือ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับแต่บางทีก็ไม่สามารถไปได้ทุกสัปดาห์ นะครับ มีบางสัปดาห์ที่ไปได้ บางสัปดาห์ที่ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ถ้ามีงานเข้ามา ก็ไปไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผม พอที่จะไปได้นะครับเราก็จะไป เราจะไปเลยเพราะว่ามันจะต้องไป เผื่อนะครับ ในช่วงวันเวลาที่เรา ไปไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะ <laughs> ที่มันเกิดขึ้นนะครับผม ไปแต่ละครั้งนี่ค่าใช้จ่ายเยอะไหม ก็ค่าน้ำมันนี่มันเป็น ชัวร์ๆอยู่แล้วครับ ถ้าในกรณีที่ เรา ไม่ได้ไปไกลมากนะครับ ก็อาจจะ ไม่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นถ้าเรา ไปกับเขื่อนอุบลรัตน์ กลับบ้าน ก็ประมาณ100 กิโลนะครับ100 กิโลค่าน้ำมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ300 บาท นะครับ ประมาณนี้นะครับ300หรือ300นิดๆก็ไม่รู้ประมาณนี้แหละครับ หรือถ้า แต่ไปน้ำหนาวรู้สึกจะ900นะ ไปนี่ประมาณ130กับ130นี่ก็260 กิโล นะครับ ว่าบวกลบคูณหารเราใช้ค่าน้ำมันประมาณ800-900อยู่นะครับ200 กว่ากิโลนี่ ใช้น้ำมันประมาณ800-900 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา สังเกตได้นะครับ แต่บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะไป ใกล้ๆได้ตลอดหรอกครับมันก็เบื่อเนาะ <laughs> ถ้ามีเวลาสัก2 คืนเราอาจจะไปแถว น้ำหนาวหรือเขาค้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ในประเทศไทยมันเยอะมากเลยนะครับ ที่ไปกางเต็นท์แคมปิ้งแถวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ได้ยินว่า เดี๋ยวจะเปิดใหม่ ประมาณต้นเดือน ธันวานี่แหละริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เห็นก็ไปติดตั้ง rooftop เต็นท์อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะไปลองดูสักคืนก็ได้นะครับ ช่วงที่เขาเปิดใหม่นะครับ ครับผมสำหรับบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ได้มาจาก พี่ธาดาบ้านบนรถนะครับ ราคา 89,000 บาทนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 200-250 กิโลกรัม นะครับ ผมก็ไปแจ้งลงเล่มเป็น ตู้บรรทุกนะครับ ก็ รวมทั้งรถทั้ง วินทั้งกันชนทั้งตู้นอนนี่คือ 2,100 กิโล นะครับผมมองว่าก็ยังโอเคนะเพราะว่าเท่าที่ดู ใน YouTube Truck Camper มีค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นมันก็เกือบ2 ตันแล้วนะ อย่างรถเราเองก็เกือบ2 ตันนะครับ 1,780 นะ เกือบแล้วเพราะฉะนั้น truck camper บางคันนี่รวมตู้ไปแล้วนี่ อาจจะมี2 ตันกว่า นะครับ วันนี้ก็แต่ถ้าเครื่องแรงก็ไม่น่ามีปัญหา ขึ้นเขาลงห้วยก็น่าจะโอเคอยู่ ในตอนนี้รถเราที่ใช้งานก็ ยังไม่เคยเกิดปัญหาเรื่องเกียร์ร้อนหรือ ขึ้นภูเขาไม่ไหวนะครับ ก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับอย่างในภาพนี้ก็ ที่เราไป แคมปิ้งกันที่ ไปจอดนอนกันที่ไฮตากแคมปิ้งนะครับ นี่ในภาพก็คือไฮตากแคมปิ้ง อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีค่าบริการคนละ150 บาท มีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้ใช้มีห้องน้ำ แต่ตรงนี้คนจะเยอะนิดนึง ในวันที่เราไป แล้วก็ตรงนี้จำเป็นที่จะต้องโทรไปจองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกางเต็นท์พื้นหรือ นอนในรถก็ตามเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัด นะครับ แต่ว่ามันจะมีลานข้างบนอยู่ ที่เป็นของชาวบ้านนะแต่ก็ไม่ คือมันเหมือนเป็นลานจอดรถนั่นแหละครับผมก็ไม่แน่ใจว่า จะมีการเก็บเงินไหม หรือจะมีห้องน้ำอะไรไหมยังไม่แน่ใจนะครับอยู่ข้างบน นะครับแต่เห็นมีนักยูทูบเบอร์ บางท่านไปจอดนอนข้างบนอยู่ เหมือนกัน นะครับ ก็เป็นลานกว้างอยู่ น่าจะเป็นวัดด้วยหรือมั้งผมว่านะที่มันเป็น กังหันลมใหญ่ๆนะครับ ของการไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เรา ได้ไปมาในสถานที่ต่างๆนะครับ คือบางทีนะครับถ้าเรา มีเวลาหลายวันนะครับ ผมเองก็จะไปไกลหน่อยอย่างนี้แหละ นะครับ ไกลหน่อยนี่ก็ไม่ใช่ไกลมาก <laughs> ไกลหน่อยก็ พอไปได้นะครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะ ถ้าเราปักหมุดเราตั้งใจนะครับ มันจะไปถึง นะ ก็อย่างที่เขาว่าแหละครับถ้าใจถึงก็ไปถึง นะครับถ้าใจถึงก็ไปถึงนะครับ คือเราจะไปแคมปิ้ง ล่าสุดผมไปแคมปิ้งที่ ภูตะวันแคมป์คืนแรก ก็สาเหตุว่า สูว่ามันตอนเย็นมันสุกมันอาจ จะค่ำแล้วเราก็ไปแคมป์ที่เขื่อนอุบลรัตน์ก่อน นะครับเพราะแถวนี้เราไปบ่อย เราไปถึงมืดแล้วเราก็ ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าเราคุ้นเคย นะครับแต่พอเช้าอีกวันใหม่ขึ้นมา เราก็ไปต่อที่ ภูเรือ ภูเรือก็คือไปที่ไฮตาแคมป์เลย ก็ใช้เวลาเดินทางอีก 3-4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ 3-4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้น ไกลไหมไกลแต่ความคิดก็คือ มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันต้องไปอ่ะคือบางทีมันก็ใกล้จะ เปิดเทอมบ้างหรือว่า กลัวไม่มีเวลา ก็จะใช้เวลาช่วงนี้ในการไป จุดไหนที่เรายังไม่เคยไปหรือเราอยากไปนี่ครับ จุดไหนที่เราอยากไปเราก็จะไป นะครับ 3-4 ชั่วโมงนี่ผมว่าก็ พอไปได้นะสำหรับ ประมาณ2 คืนหรือ3 คืนสำหรับผมนะ ก็พอไปได้นะครับ ก็ถือว่าดีเลย ก็ได้ไปเห็น บรรยากาศสัมผัสบรรยากาศ ภูมิทัศน์นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทีนี้ถามว่าเรามีเป้าหมายจุดไหนอีกที่เราอยากจะไป ผมว่ามันอีกหลายจุดเลยนะที่เรายังไม่ได้ไป อย่างไร่นายสิงห์อย่างเงี้ยก็ยังไม่เคยไปนะ ก็คิดว่าอยากจะไปนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีเวลา โอกาสได้ไปเลยไม่รู้ติดอะไร นะครับ หรืออย่าง แถว แถวแถวเขาค้อนี่ก็ เราเคยไปนอน รีสอร์ทหรือเต็นท์กระโจมก็จริงแต่บ้านน้อยเรายังไม่เคยไปนอน ก็มีอีกหลายจุดนะครับ อยู่ที่เขาค้อนี่ก็อยากจะไปลองดูอยู่ นะครับ ที่มันมีอุทยาน แห่งชาติอีกนะ อุทยานแห่งชาติตาดหมอกอุทยานแห่งชาติ อะไรสักอย่างอยู่ที่ทุ่งแสลงหลวงนี่แหละ หรือเขาค้อนี่แหละครับ ก็ยังไม่เคยไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะเคยไปนอนที่ทุ่งแสลงหลวงนะ อุทยานแห่งชาติหนองแม่นานั่นแหละ แต่บางจุดเราก็ยังไม่เคยไป นะครับ ครับผมบางทีนะครับที่เราดู YouTube เราเห็น ท่านยูทูบเบอร์นะ หลายท่านนะครับก็ออกเดินทางคนเดียวด้วย ผู้หญิงด้วย แล้วก็ไกลด้วยนะครับ ไกลด้วยนะครับ คือใช้เวลาเดินทางนี่ ไม่ใช่แค่ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงนะ อาจจะถึง 6-7 ชั่วโมงนะ เขามีเป้าหมายอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจให้เราอย่างหนึ่งนะแรงบันดาลใจให้เราอย่างหนึ่ง ก็คือว่า คล้ายๆกับว่าที่เราขับรถไป 3-4 ชั่วโมงนี่มันยังไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ขนาดเขาไปคนเดียวนะ ยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ ไปคนเดียวเนี่ย 6-7 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมง นะครับก็ถือว่า เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา ได้ออกเดินทาง นะครับ เพราะว่า รถเขาก็ยังไม่ได้ใหม่เท่าเราด้วยซ้ำนะบางทีนะ ใจคนเนาะใจเขาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะ <laughs> ก็ชื่นชมนะครับก็ถือว่า เป็นแรงบันดาลใจให้ กับเราด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มีการ เปิดตัวมอเตอร์โฮมรุ่นใหม่นะครับ เขาบอกว่าเขา น่าจะราคาน่าจะ2 ล้านกว่าตัวนี้อยู่ที่ ทำรุ่นใหม่ออกมา น่าจะอยู่ที่ประมาณ2.2 ล้าน นะครับ 2.2 ล้าน ก็สวยเลยแหละครับ เป็นมอเตอร์โฮมเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะตัดส่วนของ ตู้แอร์ที่ เวลาเรานั่งรถ แล้วมันจะมีตู้แอร์ข้างหลัง นะครับก็อาจจะตัดส่วนนั้นออกไปแต่ก็ยังคง สามารถนั่งข้างหลังได้เหมือนเดิมหมายถึงถ้ามีผู้โดยสาร ก็จะทำการเปิดแอร์ ที่เป็นแอร์ระบบไฟ DC นะครับ ก็เขาพยายามที่จะ ตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นหรือมันซ้ำซ้อนกันออกไป ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับสำหรับ มอเตอร์โฮมนะ สำหรับมอเตอร์โฮมก็ถือว่า เป็นราคาที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่า มันก็ยังสูงสำหรับเราอยู่ดีสำหรับผมนะ ก็ยังสูงอยู่นะครับก็รู้สึกว่า ยังไม่กล้าซื้อขนาดนั้นหรอก ยังไม่กล้าซื้อขนาดนั้น ยังไม่กล้าซื้อขนาดนั้น อาจจะด้วยราคาที่ ยังสูงอยู่สำหรับเรานะครับ แต่ด้วยวัสดุอุปกรณ์ด้วยรถที่ใหม่ด้วยการจดทะเบียน ความสะดวกสบาย ทั้งหลายแหล่นี่ก็ คุ้มค่านะครับแต่ว่าสำหรับผมเองนี่ ยังไม่มีกำลัง มากพอที่จะซื้อได้นะครับ เราก็คงจะดูไปก่อน ศึกษาไปก่อน นะครับ ดูไปก่อน ทีนี้ถามว่า เราแบบนี้มัน เราจำเป็นที่จะได้ใช้แบบนี้ไหม หรือว่าการไป แคมปิ้งของเราณปัจจุบัน ผมมองว่านะณปัจจุบันนี่ผมก็ยังพอใจในแบบ ของผมอยู่ยังรู้สึกว่าการมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่เป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่ นะครับ สอง การไปนอนสถานที่ แคมปิ้งต่างๆนี่ อย่างมอเตอร์โฮมนี่จะอยู่กลุ่มบนสุดเลยนะในมุมมองของผมอ่ะ คือมันจะหรูหราเลยล่ะเลิศเลยล่ะสะดวกสบาย นะครับ ถ้าเราเอากลางๆก็ประมาณของเรานี่แหละ นะครับ ก็ ความสะดวกสบายก็ไม่อาจเทียบได้กับ มอเตอร์โฮมนะครับหรือรถบ้านจริงๆเนาะ แต่ว่า ถ้าตามกำลังของเรา ผมยังมองว่าก็ยังโอเคอยู่ ยังไปได้นะครับ ก็ยัง ไปสัมผัส บรรยากาศในจุดเดียวกันได้ แต่ว่าความสะดวกสบายนี่ไม่เท่ามอเตอร์โฮมแน่นอนนะครับ ครับผมอัปเดต truck camper หรือ car camp แบบต่างๆ นี่ก็มีหลากหลายรูปแบบอยู่นะครับ ช่วงนี้ ก็เห็นมี พี่ธาราก็ทำใส่รถเก๋งราคาน่าจะ40,000 บาท นะครับ แต่ถ้าเป็นรถ ปิกอัพ แบบที่เราใช้นี่น่าจะเริ่มต้นที่70,000นะครับอันนี้ก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นนะครับ ก็ อีกแบบหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งก็ทำเป็น pop-up นะครับ แต่ว่า ไม่ใช้ผ้าใบผ้าเต็นท์ละ นะครับ เป็นวัสดุแข็งแล้ว อันนี้ก็กำลังพัฒนาทำอยู่ นะครับเห็นบอกน่าจะละแสนกลางๆนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ